สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันพุธที่ 29 มกราคม 2018 นะครับ อยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดีครับ ก็คืนนี้แล้วนะครับสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสในนัดสุดท้ายอาร์เซนอลจะบุกไปเยือนกิโรนาทีมจากลาลิก้าลีกสเปนนะครับ ซึ่งอาร์เซนอลก็มีข่าวดีนะครับ แบ็กซ้ายตัวเก่งอย่างไมล์ลูอิสเกลี่ถึงจะอายุแค่ 18 ปีเท่านั้นเอง แต่ว่าผลงานเนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมอย่างสูงนะครับ ตั้งแต่ได้รับโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลส่วนตัวเนี่ยก่อนหน้านี้ก็แอบคิดเหมือนกันนะว่าลุยส์เกลี่เนี่ยก็ไม่น่ารอดนะครับ เพราะว่าดูหน่วยก้านแล้วตัวเล็กไปหน่อยกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกแต่เขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับว่านั่นไม่ใช่ปัญหา โดยไมล์เนี่ยถูกปรับจากการเล่นมิดฟิลด์นะครับไปเป็นแบ็กซ้ายในสถานการณ์ที่ผู้เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายของอาร์เซนอลเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บกันหลายคน ประกอบกับแผนการเล่นของมิเกล อาร์เตต้าก็มักจะใช้แบ็กซ้ายเนี่ย invert เข้ามาช่วยเล่นเป็นมิดฟิลด์นะครับในการขับเคลื่อนเกม ซึ่งก็จะทำให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสเล่นในตำแหน่งที่ถนัดของเขาในระหว่างเกมด้วยเหมือนกันนะครับนั่นก็คือตำแหน่งมิดฟิลด์ก็อย่างที่เราทราบนะในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ผ่านมาเนี่ยไมล์ลุยส์เกลี่ไปโดนไมเคิลโอลิเวอร์นะครับแจกใบแดงไล่ออกตั้งแต่ปลายครึ่งแรกอย่างค้านสายตาแฟนบอลแล้วก็แน่นอนสตาฟโค้ชรวมถึงกูรูบางส่วนนะครับซึ่งก็นำมาซึ่งความพยายามในการที่จะยื่นอุทธรณ์และตอนนี้อาร์เซนอลก็ได้รับข่าวดีนะครับเมื่อมีรายงานว่าโทษแบน 3 นัดของไมล์ลุยส์เกลี่เนี่ยถูกยกเลิกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยแถลงการของคณะกรรมการอิสระจาก FA นะครับก็เห็นพ้องกับการอุทธรณ์ใบแดงที่อาร์เซนอลยื่นไปนะครับซึ่งนั่นจะทำให้เจ้าตัวเนี่ยลงเล่นในเกมที่อาร์เซนอลจะต้องพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้รวมถึงคาราบาวคัพเลกที่ 2 ในช่วงกลางสัปดาห์ตามด้วยเกมที่อาร์เซนอลจะต้องเล่นกับเลสเตอร์ซิตี้ในสุดสัปดาห์หน้านะครับยังไงก็ตามเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในค่ำคืนนี้เนี่ยก็ยังไม่แน่นะครับว่าคนที่ลงไปเล่นเนี่ยจะเป็นไมล์ลุยส์เกลี่หรือว่าจะให้โอกาสกับแบ็กซ้ายคนอื่นๆในทีมนะครับที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกิเรนเทนี่ยาคุบคิวิออหรือแม้แต่รวมถึงอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกโดยในส่วนของคิเรนเทนี่เนี่ยก็จะได้ย้ายไปร่วมทีมเก่าของเขาที่เติบโตมาอย่างเซลติกนะครับเรื่องนี้ก็ได้ถูกยืนยันจากผู้จัดการทีมเซลติกอย่างแบรนดอน โรเจอร์นะในงาน Press Conference ก่อนเกมที่พวกเขาจะบุกมาเยือนแอสตันวิลล่านะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดสุดท้ายในรอบลีกเฟสนี้นะครับยังไงก็ตามโรเจอร์เองเนี่ยก็แสดงความหวังนะว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะยอมปล่อยคิเรนเทนี่เนี่ยไปเล่นกับเซลติกตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เลยนะครับแต่ว่าเขาเองก็ให้ความเคารพใน ข้อตกลงแม้ว่าจะหวังที่จะได้คีแรน เทียร์นี่ไปใช้งานในช่วงที่เหลือของฤดูกาลมากกว่าที่จะรอในช่วงซัมเมอร์ตามที่ได้ตกลงกันไว้นะครับส่วนทางฝั่งโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเนี่ยก็มีความหวังนะครับกับการที่จะได้ย้ายไปเล่นในสเปนนะครับค่ำคืนนี้เนี่ยก็เชื่อว่าเจ้าตัวจะได้มีโอกาสโชว์ผลงานให้ประทับใจกุนซือของตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับโดยพวกเขาต้องการที่จะได้ตัวโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกไปร่วมทีมด้วยการยืมตัวก่อนแล้วก็ซื้อขาดในภายหลังหรือว่าทางอาร์เซนอลจะต้องการให้ซื้อขาดไปเลยก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับทางแอตเลติโกมาดริดโดยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลมี 16 แต้มนะครับรั้งอยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนนแล้วก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะเป็น 1 ใน 8 ทีมที่ได้ผ่านเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบลีกเฟสนี้อย่างอัตโนมัตินะครับโดยไม่ต้องไปเพลย์ออฟกับทีมอื่นๆซึ่งก็มีบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ที่หล่นลงไปอยู่ในโซนเพลย์ออฟเนี่ยหลายทีมนะครับหลังจากผ่านไป 7 นัดแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับข้อสรุปสุดท้ายจริงๆก็ต้องรอผลการแข่งขันในค่ำคืนนี้นะครับว่าจะมีทีมไหนที่ได้ผ่านเข้ารอบแบบอัตโนมัติแล้วก็มีทีมไหนบ้างที่จะต้องไปเล่นแบบเพลย์ออฟส่วนจิโรน่าเนี่ยก็ผลงานย่ำแย่นะครับทั้งในลีกแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดล่าสุดพวกเขาก็แพ้ให้กับเอซีมิลานนะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมา0-1แล้วก็ตกรอบไปเรียบร้อยนะครับนัดนี้ก็เล่นให้จบตามโปรแกรมเท่านั้นเองสำหรับในส่วนของความพร้อมของกิโรน่านะครับผู้จัดการทีมอย่างมิเชลเนี่ยก็จะไม่มีไบรอันกิลนะครับซึ่งต้องรับโทษแบนนะครับจากการสะสมใบเหลืองครบ3ใบในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนอกจากนั้นก็จะไม่มี2ผู้เล่นคนสำคัญอย่างดาลี่บลินนะแล้วก็ผู้รักษาประตูอย่างเปาโลกาซานิก้านะครับที่ตามข่าวเนี่ยบอกว่ามีอาการปวดหลังนะครับส่วนมิเกล กัวเทเรสแล้วก็ลาดิสเลฟเครสตี้ก็ยังต้องเช็คความฟิตนะว่าจะสามารถลงช่วยทีมได้หรือไม่เนื่องจากว่าทั้งคู่เนี่ยก็พลาดเกมกับราโยบาเยกาโนไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทั้งฝั่งของอาร์เซนอลก็จะไม่มีผู้เล่นอย่างเบนไวท์ทาเคโรโตมิยาสุบุกโยซาก้าแล้วก็กาเบรียลเชซุสนะครับแต่ก็จะได้ข่าวดีที่มาร์ติน โอเดการ์ดกัปตันทีมซึ่งมีอาการป่วยไม่สามารถลงเล่นกับวูฟแฮมตันได้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็กลับมาซ้อมร่วมกับทีมแล้วนะครับเช่นเดียวกับมิเกลเมริโนที่ได้รับอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆระหว่างการซ้อมไม่ได้มีชื่อในเกมกับวูฟแฮมตันเกมนี้ก็กลับมาเป็นตัวเลือกให้กับทีมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดย 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของกิโรน่านะครับในระบบ 4-2-3-1 เนี่ยก็จะมีคาดว่าจะมีเปาโลกานิสกาเป็นผู้รักษาประตูแล้วก็แผงหลังประกอบไปด้วยอเลฮันโดร ฟรานเชส ดาบิดโลเปส ลาดิสลาฟ เครซี่ซึ่งก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าเกมการแข่งขันในค่ำคืนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรมากกับทั้ง2ทีมนะครับเชื่อว่าก็จะ ไม่ได้จัดเต็มกันทั้งคู่โดยเฉพาะก็เชื่อว่าทั้ง2ทีมเนี่ยน่าจะโฟกัสกับการทำผลงานในลีกให้อยู่ในระดับที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็อาจจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนขุมกำลังสำรองลงมาเล่นในเกมนี้หลายคนเลยทีเดียวโดยในส่วนของอาร์เซนอลเนี่ยเรามีโอกาสจะได้เห็นนักเตะอย่างยาคุบคิวีออโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเคียนเทียนี่อีธานวาเนรีราฮิมสเตอร์ลิงอะไรพวกนี้นะครับลงมาโชว์ความสามารถให้กับมิเกล อาร์เตต้าได้เห็นนะครับว่าพวกเขาสามารถช่วยทีมได้มากน้อยขนาดไหนในช่วงเวลาที่ตลาดซื้อขายก็ยังคงเปิดทำการอยู่นะครับนักเตะบางรายก็อาจจะมีโอกาสได้ย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับแต่ว่าคนที่ดูเหมือนว่าจะไปแล้วแน่ๆนะครับก็เป็นเอเดนเฮเวนเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งจากชุดเยาวชนของอาร์เซนอลนะครับที่ไม่สามารถมีพื้นที่ให้เขาได้แสดงผลงานในชุดตัวจริงก็ตัดสินใจย้ายตามชิโดโอบิมาตินนะครับเข้าสู่แคมป์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเรื่องนี้ก็ถูกยืนยันมาจากสื่อชื่อดังนะครับอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนก็เชื่อว่าเรื่องราวก็คงจะไม่พลิกไปจากนี้มากในขณะที่สแวนีปันนะมิดฟิลด์ดาวรุ่งตัวเก่งนะครับของโรเซนบอร์กก็อยู่ระหว่างการตัดสินใจนะครับว่าเจ้าตัวจะเลือก option ไหนดีเมื่อได้มีการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วนะครับจากการที่มาเยี่ยมชมเกมแล้วก็สนามรวมถึงพูดคุยกับบรรดาทีมที่ให้ความสนใจในตัวเขาทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็รวมถึงแอสตันวิลล่าด้วยนะครับโดยอาเน่นีปันนะพ่อของนักเตะเองก็ยืนยันว่าจะมีการตัดสินใจก่อนที่ตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้จะปิดลงนะครับในวันจันทร์หน้าเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ